ครับผมขออนุญาตนะครับดูอนุบาลเป็นตัวอย่างนะครับตอนขึ้นไปเนี่ยพุ่มทองนี่อยู่ ลำดับต่อไปครับมูลนิธิเทพปูชนียสถานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เชิญพุ่มทองทางขวานะครับแล้วก็เชิญพุ่มเงินทางซ้าย เวลาวางนะครับพุ่มทองจะอยู่ซ้ายมือนะครับของเรา พานพุ่มทองจะอยู่นะครับ ทางด้านขวาพระบรมฉายาลักษณ์นะครับขวาพระหัตถ์พระองค์นะครับ โรงเรียนจ้องหัวปัตตานี สำนักงานคลังจังหวัดปัตตานี ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี สำนักงานเจ้าท่าส่วนภูมิภาคปัตตานี โครงการชลประทานจังหวัดปัตตานี กองพันอรบเมืองปัตตานีที่หนึ่ง กองพันอรบเมืองปัตตานีที่สอง ชมรมผู้สูงอายุเมืองปัตตานี
สถานสงเคราะห์เด็กปัตตานี ศูนย์วิจัยข้าวปัตตานี วิทยาลัยการอาชีพสายบุรี สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดปัตตานี สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดปัตตานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี สำนักงานขนส่งจังหวัดปัตตานี สำนักงานสรรพากรพื้นที่จังหวัดปัตตานี พิสูจน์หลักฐานตำรวจจังหวัดปัตตานี ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดปัตตานี สำนักงานพาณิชย์จังหวัดปัตตานี วิทยาลัยชุมชนปัตตานี สำนักงานการค้าภายในจังหวัดปัตตานี จังหวัดทหารบกปัตตานี สำนักงาน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ จังหวัดปัตตานี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปัตตานี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี
ลำดับที่ห้าสิบสี่ แขวงทางหลวงปัตตานี ปัตตานี สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดปัตตานี สำนักงานยุติธรรมจังหวัดปัตตานี ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปัตตานี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดปัตตานี สภาเด็กและเยาวชน จังหวัดปัตตานี
เรือนจำกลางจังหวัดปัตตานี ชมรมนิด้าจังหวัดปัตตานี สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปัตตานี ชมรมลานพระรูปรห้า สำนักงานที่ดินจังหวัดปัตตานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจังหวัดปัตตานี กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สี่สี่ โรงเรียนวรคามินอนุสรณ์ปัต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ปัตตานี ชมรมเพื่อสุขภาพปัตตานี ศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดปัตตานี สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี สโมสรไลออนปัตตานี